สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยว Channel อีกแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เปรี้ยวย่างพี่น้องถนนลื่นมากไปจะให้เบิ่งค่ะ เวลาหิมะมันละลายเห็นบ่ค่ะ มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วก็ถ้าเราเดินบ่ระวัง มันสามารถลื่นได้นะคะ เนี่ยค่ะ หิมะเริ่มละลายแล้วค่ะ เวลาแดดออกหิมะก็จะละลาย เปรี้ยวจะเอาอาหารมาห้อยให้ เนี่ยค่ะมาเปลี่ยนให้ลูกนกค่ะ แล้วก็เอามาเสียบไว้ตรงนี้ค่ะ ไว้ให้นก นกกินหมดแล้ว <laughs> เป็นอาหารแห้งอัดเม็ด อัดเป็นก้อนไว้นะคะ ให้นก แขวนไว้แล้วค่ะ นี่ อันนี้เป็นต้นดอกซากุระนะคะ กำลังเริ่มปงออกมาค่ะทุกคน เห็นบ่ แขนงดอกซากุระกำลังแตก โอ้ยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะพามาชม นี่ ดอกไม้ ช่วงฤดู ใบไม้ผลิกำลังมาค่ะ Snödroppe นะ ถ้าจำบ่ชื่อบ่ผิดเนี่ยค่ะ ดอกเขาโผล่มาก่อนพี่น้องเห็นบ่สีขาวๆจุนพูนอยู่ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เปรี้ยวก็จะเก็บขยะอันนี้ พอแดดออก ก็เริ่มสวยงามค่ะ เปรี้ยวก็จะมาเก็บฟืนค่ะ ฟืนที่เปรี้ยวสั่งมาหั่นเต็มโรงตรงนี้เลยนะคะ <laughs> ตอนนี้หมดแล้วค่ะ เหลืออยู่ประมาณนี้เอง เปรี้ยวก็จะเก็บใส่นี่ แล้วเอาไปเลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวเก็บฟืนก่อนนะคะ เปรี้ยวลืมขากล้องที่ดีๆไว้หม่องเฮ็ดงานนะคะ ก็เลยขากล้องอันนี้มันสั่นแล้วมันถือบ่ถนัดนะคะ เต็มแล้วค่ะฟืน เดี๋ยวเปรี้ยวจะแบกฟืนเข้าไปเก็บในบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel อีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะก็ตอนนี้ก็ตอนบ่ายโมงแล้วเนาะค่ะเนาะจะพูดเกี่ยวกับอาชีพค่ะพี่น้องอาชีพที่กำลัง มาแรงแล้วก็กำลังแบบว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นอาชีพที่ เปรี้ยวเองเปรี้ยวก็ชอบแล้วก็รักในด้านนี้นะคะเปรี้ยวก็เลยถือโอกาสเมื่อวานนะคะเปรี้ยวก็เลยขึ้นรถไฟไปเยี่ยมเยียนสถานที่หม่องที่เปียวเคยเฮ็ดงานหม่องเก่านะคะเปียวเคยเฮ็ดงานอยู่นี่4 ปีพี่น้อง สถานที่หม่องทำงานเก่าเปียวค่ะ อันเปียวเนาะค่ะพี่น้องหลังจากที่มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะอาชีพแรกของเปียวก็คือสวนผักสวนดอกไม้นะคะแล้วเปียวก็ เปลี่ยนไปหลายอาชีพคล้ายๆกับว่า เปียวเฮ็ดไปหลายหม่องนะคะ นี่เปียวขอเล่าถึงสวนผักกับสวนดอกไม้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อัน พอหมดจากสวนหนึ่งนะคะเมื่อก่อนไปจะเฮ็ดอยู่สวนน้อยๆนำเนาะค่ะ สวนดอกไม้สวนนี้จ้างไปก็ไปนะคะแล้วก็มีหม่องใดจ้างไปก็ไปปลูกหัวดอกไม้แน่ปลูกพันธุ์ดอกไม้หลากหลายพี่น้อง ส่วนเมื่อวานเนาะค่ะเปียวก็เลย นั่งรถไฟพี่น้องโดนละบ่ได้นั่งรถไฟเปียวสินั่งรถไฟประมาณปีหนึ่ง2เที่ยพี่น้อง เปียวก็ขึ้นรถไฟไปเลยค่ะพี่น้องนั่งรถไฟ ใช้เวลาทั้งหมด27นาทีนะคะ แล้วก็น้องสาวก็มารับค่ะแล้วเปียวก็เล่น ไปเบิ่งสวนดอกไม้หม่องที่เจ้าของเฮ็ดงาน แล้วพี่น้องคะส่วนมากแล้วคนจะเห็นแต่ว่าสวนดอกไม้จะสวยจะงามมีดอกไม้เต็มไปหมดแม่นบ่คะแต่เบื้องหลังของสวนดอกไม้เขาเฮ็ดอีหยังแน่ เขาเตรียมพื้นที่เฮ็ดอีหยังแน่มาติดตามชมกันเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ช่องเปรี้ยว Channel เนาะค่ะเนาะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ มาชมคลิปได้เลยค่ะที่เปรี้ยวไปเที่ยวมาขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ เชิญรับชมได้ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เปียวพาท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศของร้านขายดอกไม้ในช่วงซัมเมอร์นะคะ แต่จะทำการเปิด ภายในอีก2 เดือนข้างหน้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเดือนกุมภา มีนาเมษาประมาณช่วง ต้นถึงกลางเดือนเมษาเขาจะเริ่มเปิดขายนะคะ เขาก็กำลังจะเคลียร์พื้นที่นะคะเผอิญวันนี้ก็เป็นวันที่หิมะตกอะค่ะ เดี๋ยวเปียวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมในโรงเรือนนะคะ ว่าเขาเพาะ ต้น พันธุ์ดอกไม้กัน มีอีหยังแน่มีกี่โต๊ะนะคะแล้วในวิดีโอหน้าเปียวจะมาอธิบายมากกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นโรงเรือนนะคะ ในโรงเรือนนี่ความร้อนจะอยู่ที่ประมาณ 28 องศาค่ะ ดอกไม้ทั้งฝั่งขวามือนี่จะเป็นดอกไม้ที่เขาสั่งมาเพชรกูดนะคะ มาเริ่มปลูกไว้นะคะ ภายในอีก 3 เดือน 2-3 เดือนเขาก็จะทำการขายค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นดอกไม้เป็นเครือเป็นพุ่มใช้ระยะเวลาค่อนข้างหลายเดือนนะคะ 3-4 เดือนค่ะ ส่วนดอกไม้ตัวนี้นะคะก็ใช้เวลาเช่นกันค่ะ ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ ถึงจะได้ขายนะคะ ดอกไม้แต่ละอย่างค่ะ แล้วก็แต่ละโต๊ะนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 550 ต้นค่ะ เป็นอย่างที่เยอะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่หลังจากนั้นเขาก็จะมาแยกต้นไม้บ่ให้ติดกันค่ะ แต่ตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มที่จะทำการปลูกในเดือนนี้เองนะคะ นั่นคือคนดูแลสวนนี้ค่ะ <laughs> น้องสาวเปียวเองค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม <laughs> นี่คือส่วนหนึ่งที่เปียวเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ แล้วมารอติดตามในวิดีโอหน้านะคะ ว่าเปียวจะมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีหยังอีกแน่ นี่คืออาชีพอาชีพหนึ่งของเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวเฮ็ดงานอยู่นี่มา 4 ปีค่ะ แล้วก็เป็นอีหยังที่ชอบมากนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ เปรี้ยวก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะคะ เนื่องจากว่าอีกบ่กี่เดือนเนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มเปิดต้นไม้ดอกไม้ขายแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง หวังว่าพี่น้องคงจะชอบในวิดีโอที่เปียวทำนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เป็นกำลังแรงใจให้เปียวติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เปียวด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started.